ผักก็กรอบกรอบ ใส่เข้าไป ทำเป็นพันเลย <laughs> ที่โรงเรียนลูกเป็นไงบ้าง
หึ โอเค
กินอะไรมายัง
ยัง อือฮึ
ยังไม่ได้กินอะไรมาเลยใช่ไหม
อือฮึ
หม่าม้าก็ยังไม่กินอะไรเหมือนกันหิวอยู่เนี่ยน่ะ หิวจริงจังเลย โอ้มันก็แสบแห้งพอเว้ย โอ้ไม่ได้กินโดน นี่เอาอีกกันปูนปูนปูนเห็นปะ คุยคำใหญ่ๆ แซ่บละ ข้างขี้มูก มันอากาศมันหนาว เมื่อวาน วันก่อนร้อน เมื่อวานเนี่ยเริ่มหนาววันนี้หนาว 15 องศาเมื่อเช้านี้13 องศาปะติโท จำกันนะจำจำจำ จำจำ นั่น <laughs> แซ่บหล่าละแม่ สวัสดีค่ะ บ่าวหลังบ้านบ้านนาบ้านหวังบ้านนาเนาะ สวัสดีทุกคนเด้อ โอ้ขอบคุณค่ะไลน์ที่6เนาะขอบคุณจ้าขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามา นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนค่อย ใครกินแล้วก็ มานั่งเป็นเพื่อนค่อย มาดูค่อยหน่อยค่อยหิวแห้งแห้ง <laughs> ข้าวหลามเนี่ยนี่ไม่ใช่แบบไอ้นี่เนี่ยแต่เขาก็มากิน เฉย จำเจียว ไม่ใช่เจียวเด้อ อันนี้เป็น ปลาจ่อมส้มปลาจ่อม นี่ หิวข้าวจนมือสั่นไหม <laughs> ค่อยหิวข้าวจนมือสั่น กินผักด้วยก่อน ปกติถนัดมือไหนครับ ทั้งสองมือเลย <laughs> ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะ แต่เขียนจะเขียนข้างขวา แต่ถ้าใช้งานส่วนมากข้างซ้าย ทำไมอะคะ <laughs> เห็นใช้สองมือบอก เป็นคนใช้ถนัดได้ทั้งสองมือเลยค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวา โบ้ยเพิ่นว่า <laughs> ขนาดขับรถเขายังใช้เท้าสองเท้าเลย เกียร์ออโต้นะ <laughs> เออ อือหือ ฟินจริงๆ อันนี้ข้าวหลามเลยเนี่ย ข้าวหลาม ค่อยก็เอามากินกับปลาจ่อม แบ่งใส่ถ้วยใหญ่ไว้ ค่อยกลัวมันไม่หมด แต่เหมือนจะหมดแล้วเนี่ย มันแซ่บแห้ง อือหือ คุณนะ เมื่อกี้กินพริกเป็นเม็ด ค่อยเซากินแล้วเป็นเม็ดๆ ขนาดนั้น ใหญ่ไปเนาะ บักพริกหน่วยใหญ่โพด เอาใส่นี่ โน่นๆ อือหือ กินพริกด้วยนะ คนพริกไม่กิน เป็นอะไรที่แบบฟ้ามันแสบแฮะ เอาผักอีกกันนะ กินกับผักนั้นมันแซ่บแห้ง ลูกไม่ลองชิมดูเหรอลูก แซ่บเด้
เลือกก็
อืม